สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม NEGI JUMP นะฮะวันนี้เอ้ยหลายๆคนอาจจะสังเกตว่าเฮ้ยหูดูดิ caster แต่ละคนดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่กิต evager นะครับไซเบอร์โบ๊ทukeuke นะครับโบ๊ท steev family ukeuke กิบปุพี่ gibpuri นะครับ gunerrism แล้วก็ พี่ขวัญ kncrazy ด้วยนะครับนี่มีพี่เคียวด้วยนี่ พี่เคียวในตายักษ์ <laughs> จริงจังเคียวในตายักษ์แล้วก็จะมีอีกหลายคนเลยที่ พี่ไม่รู้จัก <laughs> ขออภัยด้วยจริงๆนะฮะวันนี้ทางทีมงาน โอ เอส นะฮะพาพวกเรามาลุย dungeon ครับผมเฮ้ยเดี๋ยวมาดูกันเป็น dungeon ที่เขาบอกว่าไม่เคยมีใครผ่านได้เลยนะฮะก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับผมอ้าวเริ่มแล้วครับผมเริ่มแล้วเอาแล้วลุยทาง dungeon เปิดแล้วด้วย โอ้ชิต <laughs> ว้า ลุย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 เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะไปไหนกันหมดอ่ะ ไปไหนกันหมดอ่ะเอาเขาลงข้างล่างกันเหรอ <laughs> อ้า เขาลงข้างล่างกันลุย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  เสียงประตูนี้แบบว่าไอ้นี่มาก จึงจังตึงตังมาก ไปไปลุยโอ้ชิตเอาตีกันได้แล้วนี่หว่ายังยังยัง เฮ้ยทำไมเขาลงไปข้างล่างกันได้แล้วอ่ะ <laughs> ทำไมทุกคนมาอยู่ตรงนี้กันหมด นี่อย่างกระซอโอ้ชิตเออเออตาย ขึ้นไปด้านบนให้ได้นะครับ โอ้นี่มันสวิต <laughs> เปิดลาวานี่หว่าเออตายแล้ว รอด้วยบอสรอด้วยโอเค นี่ไงมันมีสวิตช์อะไรอ่ะ มีสวิตช์อะไรครับ นี่ไงมันมีสวิตช์อะไร อ๋อสวิตช์เป็นสวิตช์เปิดห้องครับ เราน่าจะต้องหาปริศนาอะไรสักอย่าง ในการ <laughs> ขอโทษ เราได้ทำการเปิดกับดักไปแล้วฮะ เฮ้ย เข้าไม่ได้ ต้องมีน่าจะต้องมีคนเหยียบสวิตช์นะครับอ๋อใช่สวิตช์อยู่อ๋อสวิตช์อยู่นี่ โอเคครับนี่เราหาทางมาได้แล้ว เราดูตามชื่อเขาไปครับ นะฮะ โอ้โหตามตามขวัญตามขวัญ โอ้ ชิต อ้าเออโอเคแล้วก็มีสวิตช์อยู่ด้านบนโอเคทางนี้ไปครับ โอเคเราลองไปทางนี้ดู อ้า เพิ่งเห็นพี่กันอยู่ลัดลัด โอ้ยากมากโอเคฮะเดี๋ยวเราจะต้อง แก้ปริศนานี้ให้ได้ โอเคเราพอรู้แล้วนะฮะ ว่าทางที่เราเลือกเดิน โอเคไปครับโอ้ชิต ไป คุณลูกไป นะฮะมันจะต้องมาทางนี้ครับ โอเคเราลองไปทางนี้แล้วกัน โอ้ชีตเกือบเกือบไปลูกไปทางนู้นทางนู้น ไปครับ เราจะต้องสังเกตดีๆนะฮะอันนั้นทางนั้นไม่ใช่นะครับ เราจำได้ว่า ทางนี้ โอเคเมื่อกี้เขาไปกันได้ฮะยังไม่มีชื่อใครตกลงไป โอเคโอเค โอ้ชิตอุ้ยเกือบตาย ไปฮะ เฮ้ยมันวนกลับมาที่เดิมนี่หว่าโอ้โห <laughs> เดินวนกันอยู่แถวนี้โอเคฮะ <laughs> ตามเอาทำไมวิ่งกลับเรา เอาไปครับเราตาม gunerrism ครับ โอ้ชิต โอ้เกือบ ลวงลงไปข้างล่างกันหมดฮะ นี่ไงนี่ไงเปิดทางแล้วนี่ไง โอเคเจอทางแล้วครับโอเคไปไปโอเคโอ้ยเราเจอทางใหม่แล้วฮะ โอ้ชิตเราเอ้ยอย่าดันอย่าดันเขียว เขียวในตายยักษ์อย่าดันเอาไปลูกไปโอเค ไปครับ โอเคโอเคดันอย่าดันคุณแม่ ไปครับโอเค โอเค ได้แล้วปึ๊บอีกนิดนึงฮึบอีกนิดนึง อ้าทำไมมันเป็นทางนี้มันผิดทางใช่ไหมเนี่ย อ๋อถูกทางนะครับ เราต้องรีบวิ่งผ่านไปฮะโอ้ชิตโอ้ชิตกระโดดไปครับด้วยความว่องไวของคุณแม่มีกล่องอะไร เฮ้ยเฮ้ยกล่อง ยังครับเรายังไม่เจอของในกล่องอะไรนะฮะ เฮ้ยห้องนี้เป็นห้องปริศนาอะไรอ่ะ มีสวิตช์อะไรหรือเปล่าเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงโอเคพี่เปิดให้ขวัญไป ขวัญไปเออไปก่อน เปิดเปิดกล่องนี้หน่อยเปิดกล่องนี้ โอเคขอบคุณครับ ไปคุณลูกขวัญ โอเคฮะเปิดเปิดก่อนเปิดก่อนเร็วเปิด มาเดี๋ยวช่วยเปิด เอื้อโดนทับต้องมีคนช่วยเปิดนะครับ <laughs> คุณลูกขวัญ ขวัญต้องยอมตายนะครับปึ้ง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 ทำไมไม่โดดขึ้นไปอ่ะเอื้อตาย เฮ้ยกระโดดลงนี่เลยกระโดดเอื้อเอื้อ โอเคครับวิ่งผ่านครับรีบวิ่งรีบวิ่ง โอ้ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหโดนตรงนี้อีกแล้วเดี๋ยวก่อนนะ โอชีตอ๋อมันต้องกระโดดไปอ้า
Two hours later.
โอเคฮะ เราเหยียบตรงนี้ได้ ฮึบ โอเคไปครับ ไปครับ โอเครอดฮะโอเคเปิดอ่ะเปิดให้แล้วไปเลย อันนี้ต้องอาศัยการช่วยกันนะครับอ่ะโบทไป อ่ะโบทไปอ่ะแล้วกูล่ะ <laughs> มึงอยู่เปิดกล่องให้กูด้วยสิ อ้าวขอไปก่อนแล้วกัน <laughs> เฮ้ยตรงนี้มันผ่านยังไงวะ ถึงโอเคต้องกระโดดครับ โอเคเรามาสู่ด่านนี้แล้วมีพื้นที่โฆษณาด้วยติดต่อคุณพารินวิไลจิตนะฮะ เฮ้ยตรงนี้เราต้องลงไปตรงไหน ฮึบ ปุ๋งปุ๋งนี่โอเค โอเคฮะเรามาสู่ด่านที่เป็นน้ำแล้ว โอเคเฮ้ยขึ้นไปสิ ขึ้นไปสิลูกไปลูกไปเออไปฮึบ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 โอเคครับถึงแล้ว โอเคฮะเขาไปกันทางนี้ใช่ไหมโอ้โหมีคนไปกันลึกแล้วอะ เฮ้ยเรามองไม่เห็น <laughs> เฮ้ยเรามองไม่เห็นเรามาจากทางไหน โอเคเรามาจากทางนี้ฮะ เออเออตายไหมเนี่ย เอ้าไม่ตายว่ะ เราอยู่ในไหนวะ โอ้ ซอยคอยแน่ นี่มันด่านให้หิวตายชัดๆ เย้ทีมงานช่วยเราขึ้นมาแล้ว ดึงไปครับเย้เราไปต่อได้แล้ว กว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้ อ้าวสวัสดีคุณลูก ฮึบ ไปไป โอเคครับนี่เป็นครั้งที่สองที่เรามาถึงจุดนี้ได้ มันใช่ทางนี้หรือเปล่า มันมีทางนี้ด้วยนะ นี่ไง ไม่ใช่ทางนี้ครับ อ้าวแล้วกูกลับไม่ได้ด้วย นะฮะมาทางนี้เสร็จปุ๊บอ๋อเสี่ยงครับ เราเท่ากับว่าเราต้องมาเสี่ยงตรงทางเดินตรงนี้ใหม่ อ่ะมีทางน่าสงสัยอยู่ครับ นี่ไงเราเจอแล้วครับวู้ฮู้ เฮ้ยนี่มันทางอะไรวะเนี่ย อ้า โอ้ยตกใจ อ้าว อ้าว หายใจก่อนนะครับหายใจก่อน นี่เป็นทางตกน้ำลงมาแล้ว คือให้เรามาทำอะไรเดี๋ยวลองดูครับฝั่งนี้ว่ามีอะไรหรือเปล่า โอเคครับมีทางไปต่อเย้เรามาถึง วู้ฮู้ แล้วมันเปิดแล้วมันทำอะไรได้อ่ะฝากของไว้หน่อยแล้วกัน อ่ะฝากของไว้ เย้ นี่คืออะไร เราชนะแล้วเหรอ เฮ้ย นี่ไง มีพี่โบ๊ทครับ สตีฟแฟมิลี่ แสดงว่าเราผ่านแล้วนะเนี่ยใช่ไหม เย้สามคนวู้